ทางสายดนตรี ที่นี่มีน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์ เราไม่ได้พบที่เช่นนี้มานานมากแล้ว นี่คือพอสุเทงนอ ซึ่งเป็นทะเลสาบอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเทือกเขาเทียนซาน และอยู่ที่ริมขอบทะเลทรายทาคลามาคานอีกด้วย มันมีพื้นที่ประมาณ 1,300 กิโลเมตร หรือ 800 ตารางไมล์ แม่น้ำเล็กๆที่ไหลลงมาจากภูเขาทำให้เกิดลักษณะสามเหลี่ยมปากแม่น้ำขึ้น เมื่อมารวมกันเป็นทะเลสาบพอสุเทงนอ เนื่องจากทะเลสาบนี้เป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีวันหมดสิ้นและก็ยังสวยงามมาก ผู้คนแถบนี้จึงเรียกมันว่าไข่มุกแห่งทะเลทราย เราเดินทางเป็นระยะทาง 40 ไมล์หรือ 60 กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทะเลสาบ ซึ่งมีที่ราบอยู่ตรงปลายตีนเขาเทียนซาน ซึ่งยื่นออกไปในทะเลทราย ถนนแถบนี้คดเคี้ยวไปตามหน้าผาที่สูงราวกับจะแตะท้องฟ้าได้ ถนนนี้จะผ่านเทียนเมนชวน ซึ่งมีคนกล่าวกันว่าเป็นช่องเขาที่ผ่านได้ยากลำบากที่สุดในโลก มีคำพูดโบราณบอกเอาไว้ว่า คนคนเดียวก็สามารถกันไม่ให้คนหมื่นคนผ่านช่องเขานี้ได้ มันเป็นด่านที่สำคัญที่สุดบนช่วงถนนสายใต้ของเทียนซานของทางสายไหม ปัจจุบันนี้ถนนส่วนที่เชื่อมระหว่างเทือกเขาเทียนซานที่อยู่ทางทิศเหนือ และทะเลทรายทาคลามาคารทางทิศใต้นี้ เป็นถนนสายหลักที่ตัดผ่านเขตปกครองตนเองซินเกียงอุยกูร์ หลังจากที่เดินทาง 180 ไมล์หรือ 300 กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันตกของช่องเขา เราก็มาถึงคูชา ซึ่งเป็นโอเอซิสที่ใหญ่ที่สุดบนทางสายไหมช่วงนี้ คูชา ซึ่งเคยมีชื่อว่าดินแดนของกีซี เคยเป็นที่ที่รุ่งเรือง และเป็นที่ที่อารยธรรมตะวันออกกับตะวันตกมาพบกัน ดินแดนของกีซีนี้อยู่ที่จุดกึ่งกลางของถนนเทียนซาน มันเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ในเอกสารโบราณมีการบรรยายถึงปราสาทที่ใหญ่เท่าปราสาทที่ฉางอาน และวังที่สวยงาม เราเจอเกวียนที่ใช้ล่อลาก พวกเขาเรียกกันว่ารถเมล์แบบคูชา ค่าโดยสารนั้นเท่ากับเงินอเมริกัน7 เซนต์เท่านั้นเอง วันนี้กิจการรถเมล์ดีมาก เพราะวันนี้เป็นวันตลาดนัด และครอบครัวชาวบ้านที่สวมเสื้อผ้าที่ดีที่สุด ต่างก็มาชุมนุมกันที่กลางเมือง คูชามีประชากรประมาณ 340,000 คน และคนส่วนใหญ่จะเป็นชาวอุยกูร์ อาหารโปรดของพวกเขาคือเนื้อแกะเสียบไม้ย่างที่เรียกว่าชิคบับ ชิคบับหนึ่งไม้มีราคาแค่ 2-3 เซนต์เท่านั้น มีคนบอกเราว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น มีสิ่งของต่างๆมาขายในตลาดเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตอนที่เราอยู่ที่นั่นสินค้าที่เป็นที่นิยมที่สุดคือเสื้อผ้าที่ทำจากใยไนลอน เราลองนึกถึงภาพในอดีตดู ตลาดคงเต็มไปด้วยจอกที่ทำจากแก้ว และผ้าไหมสวยงามเป็นม้วนๆ ในสมัยโน้นผู้คนคงเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงอันไพเราะ และพ่อค้าต่างชาติคงจะโฆษณาถึงสินค้าของตนเป็นภาษาต่างๆ รวมทั้งภาษาเปอร์เซีย หรือแม้กระทั่งภาษากรีก มัคคุเทศก์ของเราบอกเราว่าคูชามีชื่อเสียงอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือดนตรี อีกเรื่องก็คือผลไม้ที่แสนอร่อย น้ำที่ละลายมาจากหิมะทำให้ต้นไม้เติบโตแข็งแรง และอากาศทะเลทรายที่แห้งทำให้ผลไม้มีความหวาน ผู้ชายจะมากระจุกกันอยู่ที่มุมนี้ของตลาดเพื่อพักผ่อน ในขณะที่ภรรยาไปจ่ายของ เพราะตลาดนั้นเป็นทั้งแหล่งที่ให้ความเพลิดเพลิน และเป็นแหล่งสำหรับธุรกิจไปด้วยกัน พอราวๆ5 โมงเย็น ตลาดก็วาย และรถเมล์คูชาก็พาทุกคนกลับบ้าน เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนเก็บเกี่ยวของเมืองคูชา และคุณจะได้ยินผู้คนร้องเพลงเก็บเกี่ยวของชาวชนบทอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง พระอาทิตย์ให้พืชผลอันอุดมสมบูรณ์ พระอาทิตย์ช่วยเหลือพวกเรา เราถึงมีความสุขได้อย่างนี้ ที่ลานนวดข้าวที่แสนสงบสุขนี้พวกเขาก็ร้องเพลงเหมือนกัน เชื่อกันว่าเพลงคุชาโบราณนั้นถูกถ่ายทอดมาสู่ทางตะวันออกโดยผ่านทางถนนสายไหม และข้ามทะเลไปถึงญี่ปุ่นเสียด้วยซ้ำ และเพลงเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อเพลงในราชสำนักที่เรียกว่ากิกาคุ ซึ่งยังพอได้ยินอยู่บ้างในปัจจุบัน
Hadi balam Allah, apok balam Allah, Allah balam, Allah balam, Allah.
ใต้ร่มเงาของต้นพอพลา ข้างๆทุ่งนาที่ผู้หญิงทำนาอยู่นี้เป็นที่นอนหลับของเด็กน้อย
Allah balam, Allah, Allah, Allah balam, Allah balam. Benim balamga kim bila Allah, asmandaki ay bila Allah, Allah balam, Allah, Allah balam, Allah, Allah.
พวกเธอกำลังร้องเพลงกล่อมเด็กที่ตกทอดกันมาหลายยุค
Men balamni bilayman Allah, Allah balam, Allah.
พอผู้คนเก็บเกี่ยวไปได้ครึ่งหนึ่ง คุณจะได้ยินเพลงที่มีชีวิตชีวามาจากที่ต่างๆของหมู่บ้าน พวกเขาเต้นรำเพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยว และดนตรีที่เรียกว่ามัชรัฟก็เป็นดนตรีที่มีมาแต่โบราณแล้ว เครื่องดนตรีจะประกอบไปด้วยกลองที่เรียกว่าดับ ซอสองสายที่ชื่อโดทา และเครื่องสาย13สายที่เรียกว่าซาทา คนทุกคนตั้งแต่คนเด็กสุดไปจนถึงอายุมากที่สุด ต่างก็เต้นมัชรัฟซึ่งเป็นการเต้นรำที่ชาวคูชาภูมิใจได้ พวกเขาหาข้ออ้างที่จะร้องเพลงและเต้นรำอยู่ตลอด และช่วงเก็บเกี่ยวก็เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะมาสนุก เวลาที่พวกเขาเต้นมัชรัฟ พวกเขาแสดงออกถึงความรื่นเริงผ่านทางร่างกายทั้งหมด ระหว่างที่พวกเขาหยุดพักเต้นรำ ก็จะมีการแสดงเพื่อความบันเทิงต่างๆให้ชม นี่คือการเต้นรำถาด เขาต้องเต้นรำโดยไม่ให้กาน้ำหรือชามตกลงมาจากถาด มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มาจากเปอร์เซียที่ถ่ายทอดมาตามทางสายไหม นี่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ที่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำคูชาตอนบนซึ่งอยู่ห่างจากคูชาไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ 12 ไมล์หรือ 20 กิโลเมตร จะมีซากของพุทธสถานที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนตะวันตก ที่นี่คือปราสาทซูบาชิ ตอนที่พระถังซัมจั๋งมาที่คูชาเมื่อตอนต้นของศตวรรษที่ 7 ท่านเขียนบันทึกเอาไว้ว่า พระพุทธรูปที่นี่งดงามราวกับไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ ท่านเขียนเอาไว้ว่า วัดสวยงามมากราวกับไม่ได้อยู่บนโลกนี้ เรายังสามารถเห็นถ้ำหลายถ้ำที่หน้าผาที่หันหน้าเข้าสู่แม่น้ำ นี่คือที่ที่พระใหม่จะเข้าไปฝึกตน พระถังซัมจั๋งกล่าวว่าพวกพระเคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎระเบียบสงฆ์มาก และพวกท่านต่างมีใจบริสุทธิ์และทุ่มเทมาก พระถังซัมจั๋งชื่นชมกับการฝึกฝนที่จริงจังของพวกท่านเหล่านั้นมาก เช่นเดียวกับพระจันทร์และพระอาทิตย์ พระพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงเมตตาโปรดให้แม่น้ำคูชาไหลตลอดไป และขอให้พืชผลของเรางอกงามดี เสียงภาวนาของผู้มาขอพร คงจะก้องสะท้อนอยู่ในโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ เมื่อปี 1903 คณะสำรวจญี่ปุ่นที่ชื่อคณะสำรวจโอทานิค้นพบของที่น่าสนใจที่นี่ พวกเขาค้นพบกล่องไม้โบราณที่ถูกใช้เป็นโกศเพื่อเก็บอัฐิของผู้ทรงศีล ตอนแรกกล่องนี้เป็นสีดำ แต่หลังจากที่ลอกสีดำออก พวกเขาพบภาพสีสดของวงดนตรีโบราณ มันเป็นหนึ่งในพุทธสมบัติที่หาได้ยากที่สุดในโลก ในภาพวงดนตรีนั้นเราจะเห็นว่ามีกลองใหญ่ พิณ และก็ขลุ่ย และก็มีภาพของคนเต้นรำ มันทำให้เราพอนึกภาพออกว่าดนตรีคูชาโบราณเป็นยังไง ใกล้ๆคูชายังมีซากพุทธสถานอยู่อีกหลายแห่ง มีบันทึกเอาไว้ว่าคูชาเคยมีวัด100แห่งและมีพระถึง 5,000 รูปจึงทำให้คูชาเป็นเมืองพุทธที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินตะวันตก โบราณสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งก็คือถ้ำคำทุราแห่งพระพุทธรูปพันองค์ ถ้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองสมัยใหม่ไปทางทิศตะวันตกเป็นระยะทาง18ไมล์หรือ30กิโลเมตร ในขณะนี้นักโบราณคดีเจอถ้ำ106ถ้ำที่ถูกเจาะเข้าไปในหน้าผาเหนือแม่น้ำมาซัส ในการที่จะไปที่ถ้ำเหล่านั้นเราต้องขึ้นไปตามทางที่ชันและอันตราย นักโบราณคดีคนหนึ่งแนะเราไต่เขาที่สูง600ฟุตหรือ200เมตรเพื่อไปดูภาพเทวดาและดนตรีที่เขาบอกว่าเหมือนกิกาคุของญี่ปุ่นมาก นี่คือถ้ำเลขที่ 46 มันถูกเจาะขึ้นมาระหว่างศตวรรษที่ 4 หรือ 5 สีของภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีอายุ 1,500 ปีนี้เริ่มเปลี่ยนไปและหลุดลอกไปจนเหลือแต่โครงรูปเป็นสีดำ เมื่อลึกเข้าไปข้างในเราเห็นภาพของเทวดากำลังเล่นกิกาคุอยู่ เทวดาองค์หนึ่งกำลังเล่นเครื่องสายสี่สายที่ยังพบอยู่ในญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าบีว่า เทวดาอีกองค์กำลังเล่นแผ่นไปป์ ตอนที่มีการวาดภาพเหล่านี้บีว่าและแผ่นไปป์คงเป็นเครื่องดนตรีหลักที่สำคัญที่สุด ถ้าขึ้นไปตามหน้าผาได้ครึ่งทาง เราจะพบช่องอยู่5ช่องที่มีทางเดินเหมือนถ้ำเชื่อมต่อถึงกันอยู่ในหน้าผา มีตำนานที่น่าสนใจเกี่ยวกับทางเดินทางนี้มีเรื่องเล่าว่าตอนที่พระถังซัมจั๋งเดินทางมาถึงที่นี่เมื่อศตวรรษที่ 7 ท่านได้แสดงธรรมเทศนาตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นที่นี่ และผู้คนที่นี่ยังเรียกที่นี่ว่าที่แสดงธรรมอยู่ คำจารึกในถ้ำนี้เป็นภาษาโตคาเรียน ซึ่งเป็นภาษาคูชาโบราณที่แตกต่างจากภาษาอุยกูร์ที่คนปัจจุบันของที่นี่พูดกัน ผู้เชี่ยวชาญจะถอดความไม่ได้ทั้งหมด แต่พวกเขาก็ค้นคว้าได้มากพอที่จะทราบว่าภาษาโตคาเรียนนั้นเกี่ยวเนื่องกับภาษาละตินและกรีกซึ่งเป็นภาษาที่อยู่ไกลไปทางตะวันตกยิ่งกว่าภาษาเปอร์เซีย และพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นนักบุญในศาสนาพุทธก็มีลักษณะเหมือนชาวตะวันตกเช่นกัน บางทีลักษณะของใบหน้าเช่นนี้อาจเป็นลักษณะของชาวคูชาในสมัยที่พระถังซัมจั๋งมาที่นี่เมื่อ 1,300 ปีก่อนก็ได้ แต่เรื่องที่พวกเขาเป็นใคร และภาษาที่พวกเขาใช้นั้นเป็นภาษาอะไรกันแน่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ เพราะจักรวรรดิคูชาโบราณถูกผู้ที่มาจากทิเบตทำลายลงไปในช่วงปลายของศตวรรษที่ 8 ชาวอุยกูร์ที่แต่เดิมมีเชื้อสายเป็นชาวตุรกีมาตั้งรกรากที่นี่เมื่อตอนต้นของศตวรรษที่ 9 และนับแต่นั้นมาพวกเขาก็แต่งงานกับคนเผ่าอื่นๆและก็กลายมาเป็นชาวคูชาอุยกูร์อย่างในปัจจุบันนี้ คณะการแสดงเร่จากคูชามาเยี่ยมสหกรณ์ประชาชนที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมือง คณะการแสดงนี้ประกอบไปด้วยผู้หญิง 22 คนและผู้ชาย 25 คน พวกเขาจะเดินทางไปตามสหกรณ์ประชาชนต่างๆที่อยู่ในแถบนี้ พอ 6 โมงเย็นผู้คนก็เข้ามาในโรงละครอย่างกระตือรือร้น การแสดงอย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าสนุกที่สุดสำหรับพวกเขา ตอนนี้พวกเขากำลังแสดงการเต้นรำที่เป็นที่นิยมที่ชื่อว่าสาวคูชาแสนสวย ทั้งเนื้อร้องและทำนองนั้นตกทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ
<laughs>